รู้ไหมทำไมผมถึงถามถึงแขวงสาละวัน แขวงสาละวันเนี่ยจะมีคนที่สวยอยู่คนหนึ่งเว้ยอันนี้ขายยังครับ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกเอาข้าวเปียกหมูกรอบหนึ่งข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บนะทุกคนก๋วยจั๊บถ้วยละจะกีบ
ตัวละ35,000
35,000 กีบตอนนี้เขาอยู่เมืองไหนครับ
เมืองละมาบแข้งเสกอง
เมืองละม่ามแขวงเซกองโยเซกองอีกไกลว่าจังที่หอดสาละวัน
ใกล้เติบ
ไกลเติบจักหลัก
ไป
โอ้200 ลักเลยบ่
เอาหมดตัวประมาณ
200 กว่าหลักจากเมืองละมามแขวงเซกองไปถึงสาละวันนะประมาณ200 กิโลนะรู้ไหมทำไมผมถึงถามถึงแขวงสาละวันแขวงสาละวันเนี่ยจะมีช้างเผือกอยู่คนหนึ่งเว้ยชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูผมเปิดวาร์ปนะผมเปิดวาร์ปทุกคน คนที่สวยในป่าเขาจะเรียกว่าช้างเผือก เบิงเบิงเบิงเชียวให้ทุกคนเบิงสุมินตาคนโก้เงินบ่มีไซ คนนี้เลยถ้าใครรู้จักเขานะครับบอกหน่อยว่าผมชอบเขามากครับ ข่อยตามหาเจ้าเลยได้นี่ข่อยมาหอดอันเชกองนี่อีก200 ลักข่อยจังสิหอดสาละวันพอเจ้าคนเดียวได้คุณสุมิตา